เอาตรงๆผมอะงงแล้วก็แปลกใจมากกับตัวข่าวที่เกิดขึ้นเพราะว่าจริงๆมันเกิดขึ้นจากแค่ คอมเมนต์แค่อันเดียวที่ไม่มีมูลแล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลยซึ่งผมรู้สึกว่าการที่ เขามาโพสต์คอมเมนต์อะไรแบบนี้เนี่ย มันทำให้ตัวน้องเนี่ยเสียหายด้วยแล้วก็ มันเป็นอะไรที่เป็นข้อมูลที่มันไม่มีมูลเนาะ คือตอนนี้ไม่ได้จีบใครเลยครับผมโสดครับโสดครับบกเหรอ คือ คือจริงๆเรื่องมันเกิดเมื่อปีที่แล้วที่ผมไปเล่น MV ให้พีพีครับผมแล้วผมก็ยุติความสัมพันธ์กับพีพีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลยได้บิลกินมาดามใจ ครับผมจีบบิลกินครับ
เออ ซึ่งมันคือเรื่องจริง
บิลกิน บอกแล้วว่าอย่าไม่เชื่อ
อย่าอะไรพี่บอกว่าเป็นรักสามเศร้าไปแล้วนะตอนเนี้ย
รักสามเศร้ารักสามเศร้าระหว่างพีบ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 ี
พี่พี มีไหม
<laughs> ไม่ใช่พีบี พีพีและบิลกินและไมค์สามคนเป็นรักสามเศร้า
แล้วไมค์เลือกใครสรุป
ครับผม เลือกไม่ได้เลยอ่ะ พีพีก็น่ารักบิลกินก็หล่อไม่รู้จะทำยังไง อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน ไม่ใช่แล้วพี่
ไม่ใช่ละ
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยไปเรื่อย
ขออนุญาตถาม จากกระแสข่าวที่มันออกมาคนโยงไปที่น้องเบกกี้
คืออันนี้เอาจริงๆคือไม้อะเห็นข่าวแล้วแล้วก็ คือส่วนตัวเนี่ยรู้จักกับตัวน้องเขาเนาะแล้วก็เคยเจอกันบ้างเป็นบางครั้งบางคราวแล้วก็ เอาตรงๆผมอะงงแล้วก็แปลกใจมากกับตัวข่าวที่เกิดขึ้นเพราะว่าจริงๆมันเกิดขึ้นจากแค่ คอมเมนต์แค่อันเดียวที่ไม่มีมูลแล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลยซึ่งผมรู้สึกว่าการที่ เขามาโพสต์คอมเมนต์อะไรแบบนี้เนี่ย มันทำให้ตัวน้องเนี่ยเสียหายด้วยแล้วก็ มันเป็นอะไรที่เป็นข้อมูลที่มันไม่มีมูลเนาะซึ่งผมรู้สึกว่าเวลาเราโพสต์อะไรเนี่ยในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันไปเอฟเฟกคนอื่นหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องที่จะระวังนิดนึงในการที่จะคอมเมนต์อะไรบางอย่าง
พอมีข่าวเราได้คุยกับอีกฝั่งไหมคะว่ามันเป็นยังไง
พอมีข่าวก็มีบอกน้องว่าเอ้ยมันมีข่าวนะคือแน่นอนอยู่แล้วคือเราก็ต้องบอกน้องว่าเฮ้ยมันมีข่าวแบบนี้ เราควรจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยครับผม
คือตัวน้องแบบว่าเขาซีเรียสไหมหรือว่าตัวไม้บอกว่ายังไงบ้างอะไรเงี้ย
หมายถึงยังไงนะครับ
เรื่องข่าว ที่คุยกับน้องเป็นยังไงบ้าง
คือเราไม่ได้คุยกันเยอะครับผมแค่บอกเฉยๆว่ามีเรื่องนี้ขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
น้องเขาว่ายังไงบ้าง น้องเขาว่ายังไงบ้าง
ก็ตอบไปตามนั้นเลยครับ
ตอบตามความจริง
ตอบตามปกติถ้าถูกถามก็ตอบไปตามปกติเลยครับโอ้ย ขอโทษครับ
ไม่จริงก็คือเป็นรู้จักกันได้ยังไงอะไรอย่างงี้ดีกว่า
คือผมกับน้องเนี่ยเป็น friend circle เดียวกันอยู่แล้วซึ่งเรารู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผม
เป็นเพื่อนๆในแก๊ง
ใช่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 
แล้วโอเค
มันจะมีโอกาสพัฒนา ไหมหรือว่าโอกาสแบบผีผลักหรือเปล่า
พี่ครับคือเอาจริงๆตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้จีบใครโอเคนะไม่ได้จีบใครเลยแล้วก็อยากจะโฟกัสที่งานเพราะว่าปีนี้เนี่ยไม่มีทั้งงานเบื้องหน้าแล้วก็พยายามที่จะผันตัวไปทำเบื้องหลังด้วยแล้วก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวอีกไม่ว่าจะเป็นพวกแบบคอลลาเจนหรือแบบแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองที่กำลังจะคลอดแล้วก็มีอีกหลายๆธุรกิจเลยที่กำลังคิดอยากจะทำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ไม้อยากจะที่จะโฟกัสที่เรื่องของงานก่อน
ยืนยันว่าไม่ได้จีบน้องเขาและไม่ได้จีบใครเลย
คือตอนนี้ไม่ได้จีบใครเลยครับ โสดครับโสดครับ
อ้าวแล้วเต้ยอ่ะ
เต้ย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 
เต้ย
เราไปใช้หนุ่มปริศนาของเขานะ
แล้วเต้ยมาเมื่อกี้ทำไมไม่ถามนะครับ
ถามไปแล้ว
เอาถามไปแล้วเหรอถามไปแล้วเหรอ
ก็อยากถามไหมเนี่ย
ไม่ได้จีบเต้ยครับไม่ได้จีบเต้ยครับผมเอ๊ะคำถามคือจีบหรือไม่ได้จีบใช่ไหมไม่ได้จีบ
เออ
คือไม้อะไปถ่ายรายการกับเต้ยไปถ่ายรายการชื่ออะไรนะ
เอา
หนีตามเต้ยหรือเปล่า
หนีตามเต้ย
เต้ยขอโทษนะไม่ได้ไปถ่ายไม่ได้จำชื่อรายการเลยอะ
หนีตามเต้ยเหรอ
หนีตามเต้ยถูกแล้ว คือไปเขาใหญ่อะไรเงี้ยคือเต้ยรู้สึกว่าไม้ยังไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกไม่ได้เจอผู้คนเท่าไหร่ เพราะว่าตอนที่เต้ยมาชวนว่าไปเขาใหญ่อะไรเงี้ยไม้ก็ถามว่าบินกี่ชั่วโมง ก็คือจำไม่ได้ไงไม่ได้ไปเขาใหญ่นานก็เลยไม่รู้ว่ามันต้องบินไปหรือมันนั่งรถไปอะไรเงี้ย ก็เลยไปแล้วก็ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วรูปเนี่ยที่ปิดหน้าเนี่ยคือ จริงๆมันก็แค่เหมือนกับว่าปิดหน้าเพื่อให้เดาเฉยๆว่าแขกรับเชิญรายการหนีตามเต้ยเนี่ยคือใครอะไรเงี้ย
น้ำหนักเต้ยเท่าเดิมมะ
แต่คนก็ไปเดาจากเส้นเลือดไง
อ่าใช่ไงเพราะว่านายกเส้นเลือดนี้
เอาเส้นเลือดเส้นเลือด
ที่คนเขาคาดเดา อ๋อตรงนี้เอง
คนเดาจากเส้นเลือดจำได้จากเส้นเลือด
จริงๆตอนเราเต้ยขี่หลังน้ำหนักเขาเท่าเดิมตอนที่เล่นละครด้วยกันมะ
แต่ตอนที่เล่นละครด้วยกันเต้ยเป็นคนขี่หลังผมไม่ใช่หรอ
อันนี้สลับกัน
เอาสลับกันคนขี่หลัง
อ๋อมันสลับกันมันสลับกันมันเป็นคอนเซ็ปต์เนาะมันเป็นคอนเซ็ปต์
ลุ้นได้มาลุ้นได้มา
มีรุนไหมคนเนี้ยคนจิ้นตั้งแต่ซีรีส์
ลุ้นอะไร ผมก็บอกอยู่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้จีบใคร
เขาก็โสดเราก็โสด
เอาเหรอ
ไม่ได้จีบใครแล้วถ้ามีคนอยากจีบไหมล่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ผมขอโฟกัสที่เรื่องของการทำงาน
แล้วก้อยอ่ะก้อยไปขึ้นรถกับเขาอ่ะ
เดี๋ยวตัวละครเยอะมากตอนเนี้ย
มันต้องทีเดียวไงมันพลาดแรงเออ
เอาใคร
คือตอนนี้ตัวละคร
บิวกินเดี๋ยว
คือตอนนี้ตัวละครเยอะมากเลยแบบว่าเยอะเยอะจนแบบเดี๋ยวอันนี้ถามถึงใคร
เอาก้อยก่อนเอาก้อยก่อนเอาก้อยก่อน
เอาก้อยก่อนก้อยก่อนโอเค
ก้อยเอามองกลางก้อยก่อน
ไม่ใช่สุดท้ายแล้วเหรอ
มันมีเหรอ
ไม่มีแล้วพอแล้วพี่
เออเอาก้อยก่อนไปขึ้นรถกับเขา
ไปขึ้นรถกับเขาคือผมก็ไปรายการก้อยนัตตี้ดรีมทั่วไปพี่ผมก็แบบไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร
ไปเป็นแขกนี่เหรอ
เป็นแขกสรุปว่าตอนนี้โสดและฮอตมาก
มันคือความฮอตเหรอเนี่ยมันคือความลำบากใจมากเลยนะอย่าง อย่างที่บอกครับ ตอนนี้ผมไม่ได้จีบใครครับผมโสดครับขอร้องครับ การจับคู่แบบว่า
เคมีสาธารณะเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรเคมีสัตว์เอ้าเคมีสาธารณะเหรอ
มีคนเขาบอกเราว่าอยู่กับใครก็จิ้นไปหมดเคมีสา เข้ากันได้
หมายถึงเคมีสาธารณะ
สาธารณะ
มันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม เอาจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมเอา
เป็นเรื่องที่ดีมันเป็นเรื่องที่ดี
เรื่องดีเรื่องราวดีๆอยู่ใกล้ใครคนก็เชียร์ไปหมด
แล้วอยู่
เป็นสิทธิ์ของทุกคนครับที่อยากจะ จิ้นกับใครอันนี้เป็นสิทธิ์ของทุกคนนะครับผมนะฮะแต่ว่าก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับผมนะฮะ
เรื่อง
ครับ
เรื่องอะไร
ระมัดระวังเรื่องอะไร
เรื่องหมายถึงว่าในการคอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ผู้อื่นเสียหายยังไงก็ฝากระวังขอให้ระวังกันด้วยนะครับผมวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อ่ะแล้วอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วถ้าไม้มีแฟนมันต้องเป็นยังไงอ่ะ
ฮะ ทำไมมีแฟนมันต้องเป็นยังไง
เออจะได้แบบว่าเอออันนี้ตัวจริงจะได้แบบว่าไม่คิดไปเอง
สเปคที่แบบว่า
สเปคเรา
สเปคอ่ะไม่ต้องจีบใครตอนนี้ถ้าคนจะมาจีบไหมดีกว่า
ถ้าคนจะมาจีบไหมมัน นึกภาพไม่ออกเลยเอาจริงๆคือถ้าไม่จะมีแฟนมันต้องเป็นยังไงอย่างเงี้ยเหรอ เออถ้าเดี๋ยวมีเดี๋ยวมันก็คงจะนึกภาพออกเองเดี๋ยวมันจะมีภาพออกมาเนาะ โอเคเนาะแต่ตอนนี้คือก็ ยังไม่มีนะครับผมยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับไมค์พิรัชต์ครับโสดอยู่ครับ
ไม่ขอถามสุดท้ายละให้กำลังใจก๊อฟยังไงบ้างช่วงนี้พี่ชายเป็นไงบ้าง
ครับ ก็เป็นอะไร
สภาพจิตใจ
เขาเป็นอะไร
โสดโสด
โสด
แล้ว
แล้ว เข้าสู่วงการโสด
อ๋อ
อ่า
โสดแล้วใช่
อ่า
เราให้กำลังใจยังไงบ้าง
ให้กำลังใจยังไงบ้าง
อ่า ยังไม่ได้ happy birthday เขาเลย
เรื่องหัวใจก๊อฟแข็งแรงดีไหมตอนนี้
คือไมค์ยุ่งมากจนแบบว่าก็ยังแทบไม่ค่อยได้คุยกับคนที่บ้านเนาะแล้วก็กับกอล์ฟเนี่ยคือ จำได้คร่าวๆว่าไป happy birthday late หนึ่งวันแล้วบอกกอล์ฟว่าเออโทษนะยังไม่ได้โพสต์รูปเลยแล้วกอล์ฟก็บอกว่า ไม่เป็นไร it's okay bro อย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากมายเท่าไหร่กับเรื่องนี้อันเนี้ยคิดว่าฟังจากปากกอล์ฟเองดีกว่า
อ่ะแต่ตอนนี้เขาก็โอเคใช่ไหมยิ้มแย้มมีความสุข
ผมเพิ่งบอกอยู่ผมไม่ได้เจอ <laughs> ผมไม่ได้เจอกอล์ฟเลยแล้วก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันอันนี้ไปถามกอล์ฟดีกว่าเนาะ
ไม่ได้เจอไม่ได้เจอ